น้ำต้มน้ำเนาะต้ม
ตั้งหลักทั้งต้นไม่นั่นเลยเนาะ
หนังปุ่นทองพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยป่าโขงเจียมพี่น้องเอ๋ยมาไกลไก่พันกว่าโลครับ
วันนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะครับพี่น้องดูเม็ดมะม่วงก็ยังมีนะครับ วันนี้แล้วก็นี่ หมึกไข่โอ้โหหมึกไข่แดดเดียวทอดวันนี้เมนูเราเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
แต่คลิปที่ลุงเด่นไปอีสานนี่ผมชอบไอ้นะช่องตาอูอะ เนาะ
อืม
ช่องตาอูนี่ผมว่าน่าไป
ธรรมชาติดีมันบ่ได้ยุ่งยากคล้ายๆบ่ยุ่งยากเนาะ
ใช่ครับ
มี เอฟ ซี หลายคนถามหาโตโต้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลหาโตโต้ มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องป้าโทวันนี้ได้ปลาคังมาครับ ชวนนาเล่มาลาบปลาคังซะหน่อยบรรยากาศที่บ้านลงไหวเขาวันนี้อากาศดีดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการของวันที่สองวันที่สามของฤดูฝนครับ ยังไม่มีนะต้องใช้สปริงเกอร์ช่วยอย่างแรงเลยวันนี้อากาศ เย็นเย็นเย็นนะเดี๋ยวไปสวัสดีนาเล่ก่อนนาเล่สวัสดีครับนาเล่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
มาลาไปนะนาเล่ ชวนนาเล่มาลาบป่าจะหน่อยวันนี้ลาบอีสานเขานาเล่ไหม
อืม ปลาคั่งปลาคั่ง
แซ่บๆนะเลยเนาะ ปลาคัง
คนอีสานเอิ้นปลาเครื่อง
ปลาเครื่อง
คั่งกับเครื่อง
เออปลาเครื่อง
เพราะ ท่านั้นคันคันตัวใหญ่ปลาเครื่องต้องเอิ้นใหญ่ถ้าตัวใหญ่อันนี้ปลาคั่งธรรมดาเพราะว่าตัวตัวบ่ทันใหญ่ปานใด
โอ้ ครับ หนวดยาวๆเลยนะเลยเนาะอย่างนี้เนาะดูหนวดไหมนะ
<laughs> มูแมนปลาดุกรัสเซียได้อพี่น้อง <laughs> ปลาคั่งปลาเครื่องเด้อพี่น้องนี่มาจาก
ครับ อีสานมันเด้นี่
อีสาน
ซื้อมาแต่อีสานโขงเจียมมัน <laughs> ป้าโดนบอก
มาจากของเกียวฟ้าตัว
ฟิตไว้
ปลาน้ำขวางด้วยนี่
ปลาน้ำของจะมากินก็จะไม่ซื้อจะไม่กินก็โอ้ฟิตตั้งแต่ใส่ตู้เย็นมาฟิตแข็งแป๊กเลย
ปลาน้ำโขง อืม อือ
เอาลงรถมาเอาแล้วก็มาฟิตไว้ที่บ้านต่อวันนี้
จัดเมนู
คิดถึงนาเล่ถึงนาเล่มาลาบมากินจะหน่อย
ลาบลาบอีสานเนาะน้องเด่น
ลาบ ลาบปลาเครื่อง
ลาบปลาเครื่อง
ปลาจากโขงเจียมอ่ะพี่น้อง
เออมาแต่อีสานแบบลาบแบบอีสานเลย
นี่ อีสานเลย
เอาแบบใส่ข้าวคั่วหอมๆใส่ผักไผ่ผักแพรวใส่ต้นหอมมัน
ครับแม่นก็ความหอม ผักก็ ผักในสวนเราก็เยอะมากกว่านี้นะเลย
อืมพวกน่ะชุ่มช่ำอ่ะ
พูดแล้วให้นาเล่จัดเลยไหมเดี๋ยวเตรียมข้าวเตรียมของแป๊บนึง
มามามาโอเคโอเค
มี กูหมักมึงทอดด้วยกูหมักมึงทอดของพี่พัฒนาเขาส่งมาให้ชิม
อื อ ครับ
ยังเหลือเดี๋ยวเราทอดกินกันด้วยนะเดี๋ยวทีมงานตามมาอีก
อันนี้ลาบน้ำต้มน้ำเนาะต้ม
ตั้งหลักทั้งต้นไม่นั่นเลยเนาะ
หนังปุ่นทองพี่น้องเอ้
โอ ยป่าโข้งเจียมพี่น้องเอ๋ยมาไกลไก่พันกว่าโลครับ
ยนี่นี่นี่ มา แซ่บแน่นอน
รอติดตาม
ครับผม
เอาละครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาโชว์ ของดีให้นาเล่ก่อน
ฮะ
ตัวนี้ใหม่
ฮะ
แก๊ส แก๊สอันนี้ซื้อ
หัวหัวทองเหลือง
หัวทองเหลืองเคยเห็นบ่
บอเลยเหรอ
เขามันมาใหม่เขาขายกันใน ติ๊กต็อก
อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเออ
มันมันแหงงี้นะ
เบิ้งคุณภาพดู โอ
มันเป็นตัวแบบค้ล้ายๆกับหูแต่มันเสียงดังมากดิ มัน
ดังแต่ว่ามันแห้งเนาะเพราะความแห้ง
โอ้แห้งแห้งแห้งมันแห้งดิ
พอมันแห้งไอ้มันมันมันดังเขาว่าความแห้งมันขึ้น
อ่ามันดังมันแรงอันนี้หมึกแดดเดียว ช่วงหลังกลับมาจากอีสานหลังว่างๆหมึกไข่แดดเดียว อ่าอะไรเนี่ย จากจังหวัดหนึ่งก่อนนี่อันนี้ก็มี อันนี้ก็สั่งมากิโลหนึ่ง อันนี้สั่งมาอันนี้เป็นมาจากกระบี่
เม็ดมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
คั่ว คั่วแบบโบราณ
อันนี้เขาเอาเก็บไอ้ยังยังดิบๆอยู่เป็นบางเด่นนี่
คั่วแล้ว
พอแล้ว
ในกล้องมาดูหน่อย
อ่า
เวลาดู TikTok ดู YouTube เยอะอะไรนี่มันก็หมดเงินเยอะเนาะนี่
อ่า
คั่วแบบโบราณนั่นเลย ไม่ไหมไหมเอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้พร้อมพร้อมกินแล้วเห็นบ่นี่
เออพร้อมแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เออนี่วางได้นี่
เก็บหน่อย
จังหวัดจังไดเนาะเฮา นี่เดี๋ยวจะทอดหมึกหมึกไข่
อืม
ทอดกับแกล้ม น้องดู
โอ้มันมากเลย
อันนี้แบบใหม่ๆคั่วแบบเตาโบราณ มาจากกระบี่นะ
มัน
ไม่ต้องกระเทาะเปลือกออก เนาะแซ่บเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเรื่องนั่นจะเล่นกันนะ สามารถผัดผักบุ้งไฟแดงได้แล้วเลยเอ้ยทอดได้ไหม
โอ้มันกวบลงมาพี่ได้หมด
พักก่อน เดี๋ยวทอดเลยเดี๋ยวเราทอดหมึกด้วยเดี๋ยวให้เล่ทำปลา
อ่ะมาเรียกกันกลับไป ควบคู่ไป อ่ะ
เบาดังเกินฟังเสียงคนไม่รู้เรื่องนะพี่น้อง ใส่น้ำมันไปหลายๆ นั่นเองก็ทำปลาไป
ไปกันไป
ทอดหมึกแดดเดียว ทำปลาไปด้วยพี่น้อง อยากไล่ปะ อยากไล่ปะเดี๋ยวจะเอาไปไว้นู่นเลย <laughs> เมนูเว้ยเออ แรงจริงแต่ว่า
เสียงดัง
น่าจะเปลืองแก๊สมากแต่ว่าก็ ทำให้ทำอาหารในแบบผัดไฟแดงผัดอะไรเนี่ย เมนูแบบคนจีนนี่ต้องทำแบบไฟแรงๆ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนทำปลาเดี๋ยวผมจะยกไปทอดนู่นนะครับพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้องเย็นนี้อากาศดีครับก็มีกับแกล้มมาให้นาเล่กินเล่นๆนะกินมันๆครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่ว สูตรโบราณนะครับสั่งมาจากใน TikTok นะพี่น้องเขาบอกมาจากจังหวัดกระบี่นะครับเนี่ยก็กินแบบมันๆเพลินๆนะก็ให้นาเล่ทำปลาไปครับพี่น้องมีปัญหาอีกแล้ววันนี้เนี่ยลมดีบรรยากาศดีผู้จัดการก็จะตำข้าวคั่วตำพริกป่นวันนี้ลาบปลาแบบหม้อๆนะครับทำน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะให้นาเล่ทำปลาแป๊บหนึ่งครับลุงเด่นก็ได้เม็ดมะม่วงกับหมึกครับพี่น้องหมึกไข่แดดเดียวสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตว่างมากก็เลยเอามาทอดกินกันดูวันนี้ก็เลือดน้ำต้นไม้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้นาเล่ทำปลาแป๊บหนึ่งลุงเด่นก็จะมานี่เลยพี่น้อง หมึก หมึกไข่ครับทอดแล้วเดี๋ยวมันออกมาเหลืองอลามชามน่ากินมากนะครับตั้งกระทะร้อนๆนี่เห็นไหม ทอดไปเลยไข่เต็มท้องทุกตัวนะครับเดี๋ยวให้นาเล่ได้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ผมสั่งมาจากใน จำไม่ได้น่าจะจากใน TikTok นะพี่น้องเนี่ยนะมันมีไข่ทุกๆตัวเลยนะครับทอดมานี่เหลืองแล้วก็น่าทานมากตัวนึงเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยกินกับข้าวเหนียวคืออิ่มเลยนะครับมันจะไข่เต็มท้องเต็มท้องนะครับเจ้านี้นี่พี่น้องดูทอดเสร็จเดี๋ยวตักให้ดูครับเนี่ยเห็นไหมไข่แบบทะลักอย่างนี้เลยครับแล้วก็กินกับข้าวเหนียวนี่บอกว่าเลยว่าสุดๆครับสำหรับเมนูนี้อ่านี่เป็นออเดิร์ฟให้นาเล่ชิมก่อนพี่น้องดูนี่โอ้ยโอ้กิโลก็หลายตังค์อยู่นะนะครับจำไม่ได้สามสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยนี่มั้งจำไม่ได้แต่ว่าอร่อยคุ้มครับเขาเป็นแพ็คมาแพ็คมานี่แล้วก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ตักชิมเลยพี่น้องดูต้องทอดให้มันเหลืองๆอย่างนี้นะครับพี่น้องเนี่ยโอ้ยกินกับกินกับข้าวนี่เหมาะแท้ๆครับอ่าตักเลยตักเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นาเดชน์ได้ชิมดูรอให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงสีเหลืองๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมาะขนาดครับมาละเดี๋ยวต้องให้นาเล่เป็นคนพิสูจน์ให้ให้นาเล่ชิมเลยแต่นาเล่วันนี้มันร้อนมากนะเมื่อกี้ไข่ตัวร้อนๆเนี่ยทอดใหม่ๆเพิ่งออกจากเตานี่ใครกินเข้าไปนี่อาจจะร้อนหน่อยนะครับนี่ก็นี่นาเล่บอกโอ้วันนี้แซ่บเลยมากินข้าวกับนาเล่ครับวันนี้เป็นบรรยากาศดีๆอากาศสบายๆที่เชียงรายครับนะผมก็เปิดสปริงเกอร์ช่วยเนี่ยให้นาเล่ชิมดูบังเอิญวันนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไมค์เราอีกแล้วครับพี่น้องก็ต้องมาคุยกันนิดหน่อยเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะคุยเรื่องโตโต้นะมี เอฟ ซี หลายคนคุยว่าโตโต้ไปไหนทัก inbox ผมมาเยอะนะครับเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะครับแล้วเดี๋ยววันสองวันนี้ผมจะวิดีโอคอลคุยกับโตโต้ให้เพื่อนๆหลายคนหายคิดถึงนะครับพี่น้องเนี่ยแซ่บเลยอ่ะนั่นเลยก็ลาบปลาต่อเลยครับพี่น้องนี่ลาบไปเลยนี่เสียวัดมาพอดีครับกินปลาตัวใหญ่มากกินไม่หมดโทรชวนเสียวัดมาครับเราจะมีแผนได้เซ็นสัญญากันครับเซ็นสัญญาอะไรเขาเรียกอะไรนะ เอ็ม โอ ยู ครับจะพากันไปเที่ยวพี่น้องดูนี่โอ้โหนี่ต้มปลาทะเลครับแซ่บเลยนะพี่น้องนะน้ำเดือดตุบตุบตุบนาเล่ก็จะเอาอ่านี่ซอยผักนะครับทำเสร็จลาบเราลาบของนาเล่นี่คือเนื้อปลาสดๆนี่แหละนาเล่ก็จะเอาน้ำร้อนๆเนี่ยครับมาเทใส่แล้วก็ให้เนื้อปลามันนุ่มทำเป็นลาบสูตรนี้เสียวัดถามว่าจะคว่ำถ้วยได้ไหมนะคว่ำถ้วยแบบลาบปลาเหนียวๆบอกคนละสูตรกันนะนี่สูตรนี้ก็เอาน้ำต้มเนื้อปลาครับเอาไปลวกพี่น้องนี่สุดสุดยอดครับวันนี้อร่อยมากผมมาภาคทีหลังผมยังหิวเลยเอาน้ำร้อนมาชโลมชโลมหน่อยให้เนื้อปลามันนิ่มๆครับนะทำอย่างนี้ทำคนไปเรื่อยๆแล้วก็ตักน้ำใส่ไปปรุงเสร็จนาเลก็จะเอามานี่ผ่านน้ำที่สามแล้วครับบีบมะนาวลงไปนะครับอ่าใส่ต้นหอมลงไปพริกป่นข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเอาไม่ช็อตช็อตใส่ข้าวคั่วพริกป่นหายไปพี่น้องนี่ใส่เข้าไปคนนะครับเนี่ยผงนัวเกลือน้ำปลาน้ำมะนาวครับนี่ใส่เข้าไปเลยนี่คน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 เดี๋ยวก็ให้นาเล่คนคนหน่อยหนึ่งนี่หอมแดงตามแล้วหอมแดงตอนนี้น้ำยังร้อนอยู่นะครับอ่าปลายังร้อนอยู่นะครับนี่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ โรยลูกโดดโรยหอมแดงใส่ลงไป สูตรอ่าครัวบ้านทุ่งนี่เสิร์ฟพร้อมสาระแหน่ครับพี่น้องแหน่สวนโรงเรียนสาระแหน่เยอะ
ไฮไลท์ซ้ำอยู่ตั้งหลังนี่นะ
เออสวัสดีเสวัสดิ์อย่างเป็นทางการอีกรอบสิ สวัสดีสองรอบสามรอบแล้วไม่มีเสียงครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อใช่ครับ
เดี๋ยว เอ่อเราจะชวนเสียวัดไปลงทุนทำ บริษัทไมไมไมโครโฟนละ ทำไมโครโฟนเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาทุกทีเลย เครื่องไหนก็ได้อืมนะ มาวันนี้บรรยากาศดีอารมณ์ดีอากาศสบายเนาะจ้าเรียนเนาะโอ้พี่น้องดู
ล่มจอยล่มจอยเขาว่าล่มจอยหมดนี่
ต้มฮ้อนๆพี่น้อง ถ่ายเป็นยังไงไปก็ไม่มีเสียงครับไมค์เพิ่งกลับย้อนไปดูเอ้า จริงใช้แต่กล้องเฉยๆไม่ต้องใช้ไมค์ก็น่าจะดีนะ ผู้จัดการบอกเอาทิมเอาทิมเอาทิม
ไม่แต่น้องไม่เว้ย
ซื้อแต่ของดีๆมานะ ซื้อแต่ของดีๆอยู่นะไม่ใช่ว่าซื้อของแบบทุกกะโหลกกะลานะ
ดีพี่ของดีอยู่พี่โรงเรียนบ้านนี่
เออมาของดีพี่พี่
อ่า
เจอของดีแล้วเนี่ยวะเนี่ย
น้องอ่ะ
เอ้ย
อืม
อืม
อ๋อเจมเจมอนมาท่านวะ
ถ่ายกันมา ตั้งแต่สี่โมงห้าโมง ถ่ายกันมาตั้งแต่ห้าโมงแล้วพี่น้องไม่ไม่เปิดครับตอนนี้จะสามทุ่มแล้วเนี่ย นาเล่ตัก ตูพี่น้องหนังคุณท่องแล้วนั่นเลยนะ
อืมคักกึดกึดเลยล่ะ
โอ้โหนาเล่คือบอกเอาถ้วยน้อยๆจังน้อยนะถ้วยใหญ่
เอาเนี่ยละมันจังอลังการ
อ๋อ
เล็กๆไม่โรงเรียนมา
จ้าแมนแมนแมนพี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวครับพี่น้อง
เทเลย
ต้มแซ่บๆนะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะป้ายยาเสียวัดต่อ
จวบเลย ลอง
อะไรอีก
ชวนไปเอวชวนไปเอวชวนไปเอว ชวนไปเที่ยว
แหมป้ายเออลุงเด่นขึ้นต้นด้วยแบบป้ายยาเลยร้อนๆหนาวๆไงไม่รู้
ต่างคนต่างป้ายไงสามหนึ่งศูนย์ก็ป้ายไปแล้ว
แยงเลยวะ
แย่งแย่ง
พี่น้องมาเดินดูไหนเดี๋ยวมาชิมมึงดูพี่น้อง
อ่าเขาเขาได้หมดเลยเขานอนตุย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อ นี่พี่น้องเมื่อกี้ไม่มีเสียงผมก็อาจจะพากใส่บ้างเป็นบางจุดครับ ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเพราะนี่คือ ลาบปลาเคิงนารีลาบ พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆกับข้าวได้กับแก้มอร่อยมากนะแล้วก็มี ต้มปลาเคิงครับแล้วนี่ก็เป็นน้ำเจียวนั่นเรียกว่า
น้ำเจียวใส่ไอ้จูกับต้มโอ้
ต้มเจียว ครับพริกป่นใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆจะหอมๆแล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มลงไป
เออ น้ำจิ้มต้ม
แซ่บเลยพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวช่วยกันชิม
หอมจวดจ้าจวดจ้าพี่น้อง
อืมนี่เดี๋ยว ขออนุญาตชิมคำหนึ่งขออนุญาตก่อนนะ เมื่อกี้ให้เสียว่าชิมไปสามรอบแล้วพี่น้องถ่ายไปถ่ายมามีเสียงครับตัดทิ้งไปหมดละ เพื่อนๆเห็นนู้นนาลีก็ทำแจ่วพี่น้อง
อืมอ่ะ
นี่ข้าวเหนียวผู้จัดการไม่นึ่งมาฮ้อนๆนี่แจ่วนั่นเลยป่ะพี่น้อง
เดี๋ยวต้องมีจานส่วนตัว
จานผ่าจานมาเนาะจานแบ่งเนาะผู้จัดการขอจานแบ่งหน่อยนะครับโอ้น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง
ตัวมาเนี่ยไว้
แล้วก็นี่เป็นลาบ
ยก
เอาถ้วยเอาเอาช้อนมาเยอะๆเลยเรานี่
ยกละ
นั่งเลยดู อืม
โอ้เม้ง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 
อืม อืม
อยากเวียดนามอยากเวียดนาม
เอาเสียวัดมาชิมดู นี่แหละแมงเม่าแซ่บโปรตีนสูง เอาชิมกันเลยกินกันเลยกินแท้ๆเลยเด้อ
เบิงซิมเบิง
กินแท้ๆเลยเด้อเดี๋ยว ขอตักชิมข้างหลังเป็นข้างหลังภาพก่อน อือหือ อือหือ ป่าอุบลแซ่บอยู่ด้วยล่ะ ถึงว่าป่าลาวใต้นี่ อีสานใต้นี่ อืมแซ่บแซ่บแซ่บอืมอร่อยครับ
ยกเลยยกเลยยก มัน
อ่ะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะพี่น้องนะ กินข้าวกันไป
อืม
กินเจียวนั่นเลยเจียวนั่นเลยข้นเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว
เดี๋ยวนะหนูนะโทษทีนะ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
หาหนังป่วนทองกันนะนี่ได้แล้ว
อืมทั้งไหนแล้วเนี่ยอืม
นี่
โอ้นั่นเลยกินแบบนี้ต้องเอาน้ำจิ้มแจ่วในราดไปอีก
น้ำซุปหน่อย
เอาน้ำซุปใส่จะหน่อย
โอ้อืม
อื ม
มันต้อง โอ้โหจังหน่อย
ท้องหลากสายท้องหลากสาย
มันต้องจวดจัด
ได้เรื่อง
อื
อืมพริกป่นพริกป่น
มอย่า
พริกไหมพริกไหมพริกไหมอืมพริกใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆ
อืม
อืม
แต่ทริปที่ลุงเด่นไปอีสานนี่ผมชอบไอ้นะช่องตาอูอะ เนาะ
อืม
ช่องตาอูนี่ผมว่าน่าไป
ธรรมชาติดีมันบ่ได้ยุ่งยากคล้ายๆบ่ยุ่งยากเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องทำเอกสาร
อ่า
มันต้องอะไร
เห็นลุงเด่นอกบอกไม่ต้องทำเอกสารเดินข้ามไปเออ
ขนาดหัวเฮายังแน่นหนากว่าเนาะ
อ่าก็คือมันอยู่กลางป่า
อืมเห็นแล้ว
เอ่อช่องทางอูนี่ก็น่าไปจริงคือ
น่าไปเห็นเห็น
มันต้องข้ามข้ามเนี่ย
เนี่ย
เขามีต้นไม้เดินเดินผ่านต้นไม้ ก็ถึงเลย
เดี๋ยวมีโอกาสเราต้องไป
นัดนัดทีมงานผมไปดูใน จี พี เอส แล้วไปดูใน Google ครับ ช่องตาอูนี่มันไกลกว่าช่องเม็กอีกนะ คือถ้าช่องเม็กเนี่ยว่าไกลแล้วนะลาวใต้ว่าสุดแล้วนะแต่ถ้าไปเจอช่องตาอูนี่ไกลกว่าอีก
อืม อืม
คือคือช่องตาอูเนี่ยจริงๆมันเหมือนฟังหลวงพระบางกับไทยเนี่ย
อืม
ที่ที่อีสานใต้เนี่ย เขาไม่ได้เอา ส่วนที่สัจจาฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ได้เอา เขาไม่ได้เอาน้ำโขงกั้นเป็นเป็นประเทศเขาเอา
อืม
เขาว่ากี่ตารางกิโลเมตรจากน้ำโขงมาอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็จะอยู่ฝั่งไทยมันก็จะอยู่ติดเราไม่ได้เอาน้ำโขงกั้น น่าไปเที่ยว นั่นเองถ้านั่นเองไปนั่นเองจะเห็นคลิปที่ผมไปน่ะ อึ่งมีเป็น
อืม
ขายอึ่งวันละสามตัน
อ่า
เอามาจากไหนเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยเนาะ
บางคนบอกอึ่งเลี้ยง ผมถามคนเหล่านั้นไม่มีใครเลี้ยงกันหรอก
อืม
ใครมานั่งเสียเวลาเลี้ยงเขาก็ไม่มีหรอก
โมแล้วก็บ้านเฮาท่านนี่นี่ท่านนี่กินได้น้องแน่นอนเชียงรายเชียงรายท่านนี่กินอึ่งอยู่พี่น้อง ทางอีสานทางไอ้ไอ้ ทางเมืองลาวเขาเจ้ากินได้สามรอบละ
ครับแม่นหมดแล้ว มันเขาไม่มีอึ่งตัวนี้เห็ดเพาะ
อ่า
เอฟซีทักมาบอกว่าต้องเด่น ด่านช่องตาอูตัวเนี้ยเห็ดเพาะแบบ
โอ้
มันมีมันมีอึ่งแล้วมีแต่เห็ดเพาะ
อืม ไปกินเห็ดเพาะบ้านนี้งวดนี้
เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะผมจะไปไปทางอีสานลาวใต้เนี่ย แล้วผมก็จะไป คือคือเหมือนได้คำจากฝั่งไทยอ่ะขับรถไปจอดอยู่ด่านฝั่งนู้น เราใช้พาสปอร์ตไปแล้วก็อยู่ฝั่งนู้น
อืม
กินเสร็จแล้วก็กลับฝั่งนี้
อืม
ฝั่งเขา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตามครับมีมีโอกาสจะไปอยู่
แต่ตอนนี้
นางเอกนางเอกน้องน้องเขาก็ยังทักเรามาอยู่นะน้องเขาอ่ะใจดี
อืม
นะกินข้าวแป๊บนึงพี่น้องแซ่บๆ
แต่ตอนนี้เมามันครับไอ้ ป่าเครื่องอยู่พี่น้อง
อร่อยอร่อย
ครับครับแซ่บแท้แซ่บแท้แซ่บแท้พี่น้องนี่แซ่บอีแท้
นั่นเลย
ล้ำ
นั่นเลยเพราะว่านั่นเลยไม่ได้ไปไปแล้วไม่ได้สัมผัสนั่นเลยก็เลยเมามันครับตัวนี้ก็
อ่า
<laughs> ฉวยโอกาส
เอาเรื่องพี่น้องแซ่บๆเด้อ เอาเด้อแซ่บๆมีโอกาส ถ้ามีสายการบนเชียงราย
ใส่พี่น้อง
การ
เนาะ
เชียงรายอุบลเนี่ย
บิน
ก็ทานนะเนาะ
น่าน่าจะมีนะ
สายการบนสายการบิน
สายการบินอุบลเชียงรายถ้ามีเนี่ยอยากไปอยู่ จริงๆมันก็น่า
เดี๋ยวเลยหวมอย่างเดียวเด้อ อกลงค่อยนอนเด้อเด้อ
แซ่บแท้นั่นเลย
จัดไปจัดไป โอ้ กระเพาะกระเพาะ
น้ำน้ำน้ำแกงนัวมากครับพี่น้อง
มันได้น้ำจากน้ำป่าเลยเนาะ
อืม
ใช่ตามรอบ
ว่า
ตอนนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เจ๊มนโทรมายังกำลังจะขึ้นเครื่องเหรอ
ครับมันขึ้นเครื่อง
เจ๊มนโทรมากำลังจะขึ้นเครื่องครับพี่น้อง ทันอยู่นะได้กินมือขวาเรา
ไม่รู้หัวเรา
เดี๋ยวพาสิวัตรไปร้องเพลงอยู่ในบ้านเราก็ได้อืมเปิด
ถ้าไม่ทานอย่างอื่นก็ทานอย่างอื่น
เออไม่ไม่ทันอีกอย่างนึงก็ได้อีกอย่างอยู่
ได้ได้อย่าง
อืมมีช็อตสองแล้ว
อืม
มีแนวสแตมป์อีกด้วย
นั่นนั่นเลยนั่นเลยทำลาบปลาวันนี้
อืม ได้ป่ะ บ่
เจนนั่นเลยขนาดปลาขนาดปลามาจากโขงเจียมอ่ะ
บ่มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้เนื้อปลาน้ำเนื้อปลานี่เนื้อปลามีคุณภาพเหมือนกันเพราะฉะนั้นบ่บ่ราคาแพงดอก
อืม
อืม
คือจากโขงเจียมหกร้อยกว่าเนี่ยตัวเนี้ยหกร้อยกว่าบาทอ่ะ
นี่นะ
อืม
ตัวเลยนะหนึ่งตัวนะ
หกร้อยกว่าบาท
เพราะว่าปลามันมีคุณปลาคุณภาพของปลามันแน่นอน
อืมอุ่นห้อง
ถ้าว่า อืมเอาว่าสัตว์ป่าตัวนั้นเป็นบ่วิดกฎหมายข้ามมานี่ ตู้แจ่เด่นนี่ให้เต็มหมดอ่ะ
ไม่ได้นะไป ตอนวันนั้นมาจากหลวงพระบาง
เนื้อหมูเนื้อไก่ไม่ได้ขายหรอก
โอ้เลย
บ่ได้ซื้อครับ
มาผมขับรถมาจากอันนี้เล่าประสบการณ์การเดินทางไปต่างประเทศมา
อืม
เอ่อ เดินทางมาจากเวียงจันทร์ไปหาโตโต้มา มาข้ามด่านที่ด่านห้วยโกน
อืม
ก็เราก็ต้องเอาเอกสารเราเนี่ยไปยื่นให้ตมคือพาสปอร์ตไปยื่นตมก่อนยื่นตมเสร็จแล้วก็ต้องเอาเอกสารรถไปยื่นให้ เขาเรียกว่าเอ่อ อะไรนะสัมปทามิต
อ่าสรรพสามิต
ไม่ใช่สัมปทามิตเอ่อ
ฮะ เนี่ย
อะไรวะ สัมภากร
สรรพากร
สัมภากร
อืม
พอจำปุ๊บ เขาก็เออโอ้พี่ ไปหาโตโต้มานี่ผมติดตามอยู่
อืม
ไอ้ที่ด่านตมนะ
อ่า
ที่ด่านตมเขาบอกเป็น เอฟ ซี โรงเรียนอยู่อ๋อขอบคุณครับ แล้วผมก็ไป ไปหาอันนี้ปุ๊บสแตมป์เสร็จก็ไปเอารถข้ามมา แล้วมาคนเดียวไงผู้ชายคนเดียวแล้วขับรถตู้ไง มันเขาก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ตรวจอ่ะ
อ่า
โอ้พี่คนนั้นแต่ว่าผมก็บริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้ไม่เคยเอาอะไรข้ามมาอยู่แล้วผมผมไม่เคยเอาอะไรที่มันผิดกฎผิดกฎบ้านเราอ่ะกฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะแต่ผมก็รู้ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ห้ามอะไรเข้ามาคือผมไม่เอาไม่เคยเอาข้ามมา พอข้ามด่านให้กดปุ๊บจอดรถตู้แล้วด่านให้กดถ้าใครไปจะเห็นว่ารถตู้มันจอดเอียงอย่างนี้นะ มันไม่ได้แบบจอดมันจอดด่านตมมันอยู่กลางดอยอ่ะ
อืม อ่า
แล้วมันจะจอดอยู่กลางดอยแล้วมีเลนเดียว
อ่า
ผมก็จอดปุ๊บ เจ้าหน้าที่เขาก็มา สวัสดีเขาคุยดีมากคุยดีอ่ะแต่เขาก็ก็คือสัญชาตญาณของเจ้าหน้าที่อ่ะ
อ่าทำตามหน้าที่เขาอ่าทำตามหน้าที่เขา
ผู้ชาย ไม่ผู้ชายแล้วขับรถตู้แล้วขับคนเดียว
อ่า
มันเป็นแปลกไหมมันไม่ค่อยจะมีแบบถ้าเป็นตู้ท่องเที่ยวตู้อะไรก็ว่าไปอย่าง
อ่า
อยู่ส่วนตัว
เขาแล้วเขาเปิดประตูรถปุ๊บโอ้โหรถตู้ก็ไม่เหมือนรถตู้ทั่วไปอีก <laughs> เป็นเก๊ะเป็นอะไรอีกเขาก็เลยเออ
เออ
ยิงระแวงมีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า
อืม
อ่า
ขอดูเลยนะครับอ๋อดูได้ตามสบายนะครับก็ดูดูดูไป
ทีนี้เขา ดูเพื่อจับอาการเข้ามั่ง
อ่าผมก็ดูได้นะครับตามสบายนะครับแต่เราก็ยืนดูเขาเขาเขาค้นรถเราแหละ
อ่า
เดี๋ยวพี่ตมก็บอกพี่พี่ปล่อยไปเถอะคันนี้ไม่มี <laughs> แต่เขาก็ค้นจนหมดแล้วนะ ก็เปิดเก๊ะเปิดอะไรดูมันก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่เอาอะไรมาอยู่แล้วเพราะว่า เพราะเพราะหนึ่ง รถขับรถคนเดียวมันก็น่าจะเป็นหน้าสงต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมทำไมต้องขับรถคันใหญ่แล้วทำไมไม่เอารถเก๋งไปไม่เอารถกระบะอะไรไปอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ก็อาจจะมี ก็อาจจะมีที่เขาจะนี่
ข้อสงสัย
สงสัยเจ้าที่ก็ทำถูกต้องผมก็เออดีดีดีครับดีก็ชอบเขาทำดี ก็ถือว่าดี
ว่าเขาก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
อ่าของเราไม่มีอะไร
เราไม่ต้องกลัว
อืมเขาก็
อยู่แล้ว
กลัวทำไมถ้าไม่ผิดเนาะอืม
ก็ยืนดูก็คุยกับ คนหนึ่งคนแล้วก็มีเจ้าที่อีกคนหนึ่งก็ยืนดูไงยืนยืนดูกับเราอ่ะเขาก็ผู้หญิง มาดูเลยครับ
อืม
เขาเปิดเก๊ะไม่เป็นเขาไปรูปข้างใต้เบาะมีเก๊ะอีกบอกพี่กดนี้แล้วเก๊ะมันจะออกมาบอกเขาอีก
อ่า
โอ้ดีดีแล้วคุยกันไปยิ้มไปเขาเขาดี
อ่ะ นั่นเลยตุ่มต่อไปเด้อฮะ
นะ ครับครับ
อืมฮะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก็มีอีกอย่างหนึ่งมี เอฟ ซี หลายคนถามหาโตโต้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลหาโตโต้พรุ่งนี้ก่อน หรือถ้าว่าไหนว่างนะครับ คือ เสี่ยโตโต้เขามีเมกะโปรเจกต์ใหญ่
อ่า
ไม่ไม่ได้ไปไหนนะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดผมจะพูดนิดหน่อยพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะวิดีโอคอล
อ่า
ถ้ามีเวลาผมจะวิดีโอแล้วก็ โตโต้บอกโทรมาเลย
อ่า
วิดีโอคุยกันว่าทำไมโตโต้หายไป
เขาเขาเขามีงานใหญ่
อืม
อ๋อแต่แต่เราต้อง
เขามีเมกะโปรเจกต์ใหญ่
แต่ว่าว่าเราต้องได้ซื้อสูตรไหม
อืมไม่น่าจะสวยๆ ไปได้เลย
ไปได้เลย
กรุบกรุบไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลแล้วก็ให้เพื่อนๆถามโตโต้เลยว่า
อ่าอ่า อ่า
อ่า
อ่าไปไหนอะไรยังไงไง
เป็นการบ้าน
การบ้านเออเป็นการบ้าน
เออการบ้านสาระแฟนครับโอ้
ครับ คนมีหลายคนถามหาโตโต้โตโต้ไปไหน
อ่า
ทักผมมาเยอะมากทัก inbox มาทักไลน์ทักในเพจมาเยอะมากเลยว่าถามหาแต่โตโต้โตโต้ไปไหนเพราะว่าผมก็ไปสนิทกับโตโต้เนาะ ผมก็โทรหาโตโต้เป็นเดือนแล้วโตโต้บอก จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังแล้วกัน
อ่าเออ
หลังจากเติบโตเนี่ยมันพี่เคนอีกบ่
<laughs>
<laughs> พี่เคนเป็นเรื่องอีกแล้วเนี่ยยังไง
โอเค ปาเคนปาเคนเตรียมแพ็คกระเป๋ารอเลย
หมาขึ้นจะมาอีกแล้วก็มั่งเนี่ยเพราะว่าอากาศดีแล้วนี่
อืม
เชียงราย
คลิปคลิปนี้ถ่ายวันที่นี่หนอวันนี้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้ว
อืม
พรุ่งนี้เช้าครับ
ต่อ
อ่าพรุ่งนี้อ่าพรุ่ง
ต่อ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 คลิปเลยอืม
อ่าพรุ่งนี้ต่อ ต่อต่อ
ตอนนี้สองทุ่มกว่าถ่ายครับยังไม่ตันปิดคลิปครับคืนนี้ตัดตัดคลิปประมาณเที่ยงคืนจนถึงตีสอง
อ่า
ไหนไหนหนังคนท้องยังแสบอยู่เนาะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
โอ้ได้กระเพาะอีกต่างหาก
โอ้แซ่บๆนั่นเลย
โอ้โห
โอ้หมันหมันนะเลยหนึ่งว่าหมันนะ
อืมแซ่บเลยนั่นเลยต้มเปล่านี่แซ่บแท้เนาะ
น้องเฮ้ยแซ่บหลายเดี๋ยวนาเล
โอ้ครับพี่น้อง
นาเลจะไปพักผ่อนแล้วนาเลทำงานมาทั้งวันวันนี้นาเลก็ทำงานหนักไปอยู่สวนมา
ว่ากะกับพ่อพ่อกินได้เนาะโรงเรียนเนาะ
ครับ
โอเคเนาะ
นั่ง นั่งกินข้าวโอ้อร่อยมากนาเลวันนี้กับข้าวแซ่บอีหลีครับ
อร่อยอร่อยครับ ไม่ ใช้คำว่าพอกินได้อร่อยเลยแหละ
แล้วแล้วประมาณนี้นะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
อ่าใช่เลยครับใช่เลย
นั่งนั่งคุยกันอยู่คุยกันไปคุยกันมาเสียวัดบอกเดี๋ยวจะพานาเลไป
ครับผม ครับผม
เที่ยวต่างประเทศ
ครับ
เอออาจจะอาจอาจ
แก้มือแก้มือ
อ๋อ
จะมี
แก้มือแก้มือ
อาจจะมีทริปเล็กๆ
โกอินเตอร์มาเลย
ครับ
ทริปเล็ก
แก้มือแก้มือจากทริปก้อนตื้น
ๆอ๋อ
<laughs>
ตีห้านะ
ลุงเด่นลุงเด่นจำได้ดีคลิปก้อนตื้นลุงเด่นจำจำฝังใจกันเลยทีเดียว
เอา เออ
อ่าเริ่มเอาเอาเอาคลิป
เออ
แต่
คลิปนี้เป็นไอ้แก้เมื่อแล้วก็จะได้เริ่ม
แก้มือแก้มือ
เออ
จะได้เริ่มตัวนั้นไปเลย
อ่าครับ
เออ เออ
เออชดเชยเอาไปชดเชย
เพราะว่า เหมือนกับว่าความทรงจำของนาเล่ข้ามไปครั้งแรกไม่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่แต่งานนี้เดี๋ยวผมกับลุงเด่นจะแก้มือ
เออ จะแก้มือให้นาเล่เนาะเออ
อ่าแก้มือ อ่า
ต้องรอติดตามครับพี่น้องเอาอุปกรณ์วันไหนยังไงอุปกรณ์
อ่าแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนอ่า
แต่ว่าคลิปเรารู้สึกคลิปนี้อ๋อเมื่อกี้ที่พูดเรื่องโตโต้อาจจะไม่ได้ออกคลิปนี้มั้งเมื่อกี้ ยังไม่ได้ออกนะเมื่อกี้ออกมาแต่มันไม่มีเสียงไงเนาะใช่ไหม
อ่าครับ
หรือว่าหรือว่ามีเสียงอยู่มีเสียงแล้วเนาะ
มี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 แล้วมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
อ๋อมีแล้วอ๋อ เออรอติดตามแล้วกันพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้คลิปนี้
ครับ
มันมี อี พี ซ่อนเร้นหลายอย่างเนาะ ต้องรอลุ้นอันนี้ให้
<laughs>
เอฟ ซี ได้รอลุ้นเพราะว่าบางทีเราบอกไปปุ๊บ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นไง
ใช่
เราก็เลยบอกให้ให้รอติดตาม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอ่าอาจ
อ่าใช่
เป็นการบ้าน
จะแวะไปเชียงใหม่บ้างหรืออาจจะมีอ่าอย่างนี้หน่อย
เออ เดี๋ยวอาจจะเจอนะคนกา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 มีจะมีคนที่แบบกากากา
<laughs> เสียงเสียงหัวเราะในตำนาน
เออมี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 รอติดตามกัน
อ่าเป็นการบ้านของแฟนคลับแล้ววันนี้
ครับ วันนี้ขอบคุณนาเรศหลายๆขอบคุณนาเรศเด้อวันนี้นะ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณโรงเรียนแหละที่หาเมนูที่เฮ็ดให้มาแซ่บน้ำกัน
ครับครับ ครับโอ้แต่วันนาเรศ ผมทำเองก็ไม่อร่อยอย่างเงี้ยวันเนี้ย
ครับอร่อยอร่อยครับอร่อย
เพราะว่าเป็นปลามันมาจากอีสานใต้นาเรศนี่สาวคงนี่เนาะสาวโขงเจียมเนาะ
ครับ
คือลุงลุงเด่นซื้อมานี่ คิดถึงคนแรกคือต้องคิดถึงหานาเล่อย่างเดียว
เออ ครับเมนูนี้
รังสรรค์เมนูนี้
อ้าว
แล้วนาเรศก็ทำออกมาได้สุดยอด
นาเล่ก็เฮ็ดไอ้
ครับ
เมนูที่นาเล่พ่อเฮ็ดได้แหละครับนี่ก็
อ่า
ครับ
นี่ถือว่าก็มันมันเข้ากับไอ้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 วัตถุดิบมันก็
ครับ
ครับ
มันก็เลยลงโตไปหน่อยมื้อนี้
โอเค ก็เดี๋ยวนาเล่จะขอตัวไปพักผ่อนเพราะนาเล่ก็ทำงานมาทั้งวันวันนี้เหนื่อยแล้วก็ลุงเด่นกับเสี่ยวัดก็คงจะยังยังไม่ไปไหนเดี๋ยวรอเจ๊มนมาอยู่เจ๊มนยังนั่งเครื่องกำลังอยู่
ครับครับ อ่ายังยังไม่กลับมา
เอ่อมาเกือบถึงแล้วล่ะ
อ่า
หรือว่าน่าจะถึงเชียงรายแล้วแหละ
ครับผมเดี๋ยวเราไปไปต่อที่บาร์
อ่าเครื่องนั่งเครื่อง เออหน่อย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 
บาร์นิดๆหน่อยๆอืม
หน่อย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  ขอบคุณนาเล่หลายๆเด้อนาเล่เด้อ
ครับครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
อ่า
อ่าฟิตร่างกายให้ดีๆไปดุ้นไม่ได้หลับแล้วนาเล่บอกไว้ก่อน
<laughs>
ข้องแขนข้องแขน เบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้ว
แก้ว ตำจอกตำจอกตำจอกอ่า
เดี๋ยวอยากหวนอดีตอยู่ได้เหรอ
เออ
จ้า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  อ่ะขอบคุณนาเล่หลายๆเด้อนาเล่จะไปพักผ่อนครับพี่น้อง
ครับที่แน่ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามนะครับนะครับ
จ้า รอติดตามเดี๋ยวนาเล่เดี๋ยวจะพานาเล่ไปเที่ยวต่างประเทศครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ
อ่าโอเค
ลุงเด่นกับเสียวัดก็จะขอตัวไปละเหมือนกัน
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีหน้ากล้องก่อน
นะ จ้าลุงเด่นกับเสียวัดก็จะขอตัวไปเหมือนกัน
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวว่าเราจะไป
ครับ
ทูซิงกระซองกันนิดหน่อยอ่าแล้วก็รอเจ๊มนนะขอบคุณนาเล่หลายๆเมนูวันนี้เด็ดจริงอร่อยมากๆรอติดตามพักผ่อน
อ่าโอเค
ครับ
เยอะๆอ่าเราจะได้เดินทางกันไกล อืมอืมอืมคอสวยเนี่ยนั่ง ไม่ได้เจอกันนานไม่เจอกันหลายวันนี่คอคอสวยขอบคุณอะไรนะเลยขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะ น้ำลำไยสักหน่อยที่ต้องแต้งต้องแต้งสักหน่อยที่
กงเก่งงงเงง
ขอบคุณอะไรหลายๆเด้อ เอา ลืมไปพี่น้อง มานั่งคุยกับเสี่ยวัดทำไมผมไม่ได้ปิดคลิปกับเสี่ยวัดครับเสี่ยวัดเพิ่งกลับไปส่งเสี่ยวัดขึ้นรถมากล่องไมโครโฟนก็ยังไม่ได้ให้ไปเลยเนี่ยนะมานั่ง คุยกันนะครับที่ในบาร์ลุงเด่นวันนี้เปิดบาร์อีกรอบหนึ่งนะครับลืมปิดคลิปไปพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวจะตัดคืนนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูก่อนเวลา โอ้ ห้าทุ่มสามสิบห้า ห้าทุ่มสามสิบห้าครับพี่น้องก็ น่าจะขอตัวไปละปิดลำโพงก่อน เปิดกัน ได้แล้วมันก็ไม่เสียงดังนะถ้าอยู่ในอยู่ในนี่ผมไป test เสียงข้างนอกมาแล้วครับเมื่อกี้ เปิดกันสองอันนะ ปิดบาร์ละถึงเวลา นอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปตัดคลิปต่อมืดอึมครึมบรรยากาศเมื่อกี้อยู่กันแล้วก็อยู่มืดอย่างเงี้ยว่าจะปิดคลิป แต่ว่าลืมลืมปิดคลิปครับแล้วก็ไปส่งเสียวัดขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะก็ผมก็จะขอตัวขึ้นไปอาบน้ำไปนอนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเมื่อกี้คุยกับเสียวัดไม่ต้องเปิดไฟเอามืดๆอย่างนี้แหละ จะมีทริป สั้นๆวันสองวันจะพาไปเที่ยวจะพานาเล่ข้ามฟากไปเที่ยวอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวรถ รถผมไป ก็รอติดตามกันพี่น้องวันสองวันนี่แหละเสียวัดเขากำลังไป เข้าคอรมอกับเจ๊มนอยู่กำลังจะไปเซ็นสัญญาเขาเรียกเซ็นอะไรนะ ที่รัฐบาลเขากำลังเซ็นกันเนี่ย เอ็ม โอ ยู เขากำลังจะไปเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กันอยู่ว่า
จะไปได้กี่วันอ่าแล้วก็พรุ่งนี้ เขาจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ เสียวัตก็จะเดินทาง พูดถึงพูดถึงเสียวัตกับ ลุงเด่นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล ไปแล้วพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเมื่อกี้กันร้องคาราโอเกะกันเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ลุงเด่นต่อวันนี้ลาบปลานาเล่สุดยอดอร่อยครับเดี๋ยวพานาเล่ไปกินข้าวต่างประเทศพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวไปนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ เมื่อไม่ได้ปิดไฟปิดพัดลมด้วยไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยว นี่มุมลับเปิดปิดปุ๊บ ชาร์จดาวทุกอย่าง อ่ะปิดไฟในห้องครัวถึงเวลานอนไปแล้วครับเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เช้าไปน้องไปละปิดไฟ ปึ๊กสวัสดีครับ